อืมอืม ทูบดอกใหญ่ดอกใหญ่
ใจกราบพระรับศีลพร้อมๆกันนะครับ อิมินาสกาเลนะ พุทธังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ จะรัตนาศีลพร้อมกันเลยนะครับ สาธุมยังปันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัม สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยปมาทฐานาเวรมณีสิ กขาปทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาสถานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลตติ
สาธุ
สีเลนะโภสัมปทา
สาธุ
สีเลนะติตัสมาสีลาติโสตติ
สาธุคาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อากาสิเมอากาสิเมดันติณโอกาสวันนี้ อาตมาภาพ เป็นตัวแทนคณะสงฆ์ จะมาเทศ ในเรื่อง คุณโยมที่ได้ล่วงลับไปแม่สำราญดีวิจารณ์ในวันนี้ พอสมควรแก่เวลาณโอกาสวันนี้ ที่ญาติโยม ได้บำเพ็ญกุศลศพมาตั้งแต่สามคืน ในวันนี้ ญาติพี่น้อง ได้มาร่วมกัน ฟังเทศน์ฟังธรรม ด้วยการเคารพ ตั้งแต่เรา ในวันนั้นถึงวันนี้ ท่านเจ้าภาพ ได้ร่วมบำเพ็ญกุศล เป็นกุศลสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้รองรับไปในวันนี้ บุญกุศลนั้นที่คุณโยมได้ทำการให้ผู้ล่วงลับไป เราจะมีสามทางด้วยกัน ทางที่หนึ่ง ที่คุณโยมที่จะได้รับบำเพ็ญกุศลนั้น ทางนั้นก็คือ ศีลมัย ด้วยบริจาคทานพลามัยด้วยรักษาศีล ในครั้งนั้นที่คุณโยมได้บำเพ็ญกุศลกันมาแล้วตั้งแต่ต้นจนจบในวันนี้ ในวันนี้คุณโยมทั้งหลาย ได้ตั้งจิตตั้งใจมาตั้งแต่ต้นมาบำเพ็ญกุศลตั้งแต่ท่านได้ลงรับไป หลายวันแล้ววันนี้ ก็เป็นวันสุดท้าย ที่เราจะได้พร้อมเพรียงกัน ทำภารกิจศพเมรุ วัดสว่างอารมณ์ ในวันนี้ ก็พอสมควรแก่เวลาขอยุติเอวังก็มีโดยประการฉะนี้
สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัม สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานังโหตุ ทุติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานังโหตุ ตติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง อาสวะขยาวหัง นิพพานังโหตุ
สาธุ
เอาเอาเอา